สวัสดีฮะทุกคน ขออนุญาต ชึบ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปัตย์ที่ถนนราชดำเนินใช่ไหม สสถานีไม่ใช่ next station ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ ต้องใส่แมสนะฮะ เดี๋ยว
เธอเอาทิชชู่ไปไหมล่ะ
เดี๋ยวน้ำลายกระเด็นใส่เพื่อนๆ
มีไว้ทำไม ตั้งไว้ทำไม
มีจริงๆเขามีไว้เพื่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงนั้นมี ไม่กล้าพูดมั่ว story อยู่นะฮะ ตอนนั้นมีระบบการปกครองแบบหนึ่ง
ศูนย์พวทสากล
เออ เคยมา มันเดจาวูมากเลยอะแต่เดจาวูคือสิ่งที่มันเกิดครั้งแรกใช่ไหม
อืม
เดจาวูคืออะไรวะ
เกิดเหมือนเดิมครั้งที่สองกับครั้งที่สาม
อ๋อ เหมือนเดิมให้สองให้สามโอเค ก็นั่นแหละ ทุกคนก็ขอโทษ คือที่ไม่ได้อัพ story วันนี้เยอะเพราะว่า เรามีหน้าที่แบบเป็นพนักงานเก็บขยะนะฮะ เก็บขยะบนรถแล้วก็เป็นคน ถือเสบียง